สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชนิการติปยะ เลขที่ 13 ชั้นม.6/2 วันนี้จะมาแก้ข้อสอบปลายภาคข้อที่ 3 ค่ะ
ข้อที่ 3 อนุภาคอิเล็กตรอนพุ่งเข้าสู่ผิวโลกบริเวณเส้นศูนย์สูตร จะเบนไปทางทิศใดเมื่อใกล้ถึงผิวโลก วิธีทำ จากกฎมือขวา B มีทิศพุ่งขึ้นในแนวดิ่ง V พุ่งเข้า V เท่ากับกากบาท F มีทิศทางไปทางทิศตะวันออก แต่อิเล็กตรอนเป็นประจุลบ จะได้ B มีทิศพุ่งขึ้นในแนวดิ่ง V พุ่งเข้า V เท่ากับกากบาท F มีทิศทางไปทางทิศตะวันตก ตอบ ทิศตะวันตก